แม้วาสนาของเมือง จะยุ่งยากวุ่นวาย ไม่มีที่สิ้นสุด คล้ายๆคนไทย ชอบทะเลาะกันเอง แต่ทุกคราวที่เกิดวิกฤตการณ์ใหญ่ขนาดไหน เมืองรัตนโกสินทร์ที่ออกแบบมาให้เข้มแข็ง ก็รอดปลอดภัยทุกครั้ง แถมด้วยโอกาสดีๆที่จะตามมา ตัวอย่างเช่น ช่วงประเทศตะวันตกล่าเมืองทุกประเทศแถบนี้สูญเสียเอกราชหมด มีเพียงสยามประเทศเดียว ที่รักษาเอกราชไว้ได้ สอดคล้องกับเรื่องเล่าในตำนาน ดวงเมือง แม้จะแลกกับการเสียดินแดน มากกว่าดินแดนของไทยในปัจจุบัน แบบจำแขนขาด แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ทรงพัฒนาประเทศไปสู่ความทันสมัยมากมาย เกณฑ์ชะตาบุคคลสำคัญ เกณฑ์ชะตาบุคคลสำคัญคร่าวๆ โดยใช้ข้อมูลที่ปรากฏทั่วไป พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันคล้ายวันเกิดที่ 21 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป ออกจากสภาวะชะตาอับอับอึมอึม ทำอะไรได้ครึ่งเสียครึ่ง เหมือนเช่นระยะถูกสั่งให้พักงาน ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เหลือแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตำแหน่งเดียว แถมลูกไล่เป็นระยะระยะ เข้าสู่1 ปีของแม้ จะมีทุกข์ต้องแบก แต่ดาวประจำชีพเจิดจ้า เริงร่าสุดขีด เพียงแต่จะในฐานะอะไรเท่านั้น เกณฑ์ชะตาของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ท่านหมดเกณฑ์ที่จะได้เป็นนายกหญิงคนแรก ตามที่ได้กล่าวมา ท่านเคยให้สัมภาษณ์กับดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทองไว้ ถูกครึ่งหนึ่งที่เมืองจะได้นายกหญิง แต่ผิดอีกครึ่งหนึ่งเรื่องตัวบุคคล เพราะหวยไปออกที่ตัวยอแทนตัวสอ ชนิดล็อกถล่ม ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป ท่านออกจากสภาวะดวงตกหนักที่เป็นมาตั้งแต่มีนาคมปี 63 แล้วมีขุมทองจากงานหนักหน่วงรอให้ขุดอยู่ เพียงแต่จะเป็นตำแหน่งใดเท่านั้น แต่ต้นปีถึงวันเกิดท่านที่ 1 พฤษภาคม ปี 2566 ระวังการตัดสินใจพลาดเพราะตัวเอง เกณฑ์ชะตาบุคคลสำคัญท่านที่3ท่านอนุทินชาญวีรกุล ถึงต้นปีมีนาคม 2566 ออกจากภาระหนักที่แบกมี2 ปีครึ่ง แถมศัตรูใหญ่สู้กันทำให้พลอยเดือดร้อน เข้าสู่ปรากฏการณ์ใหม่ใหญ่เป็นเวลา2 ปีครึ่ง คือกลับไปสู้แล้วได้คืนหรือลาภคืนคงรณรงค์เรามีชัย เพียงแต่ผันผวนจัดเป็นลาภทุกข์ทุกขลาภ ระวังผัดพรากสูญเสีย และชี้เป้าช่วงเวลาที่เป็นสื่อล่อโชคใหญ่ในชีวิตคือระหว่างวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2568 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2569 เกณฑ์ชะตาบุคคลสำคัญท่านต่อไป พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ต้นปีถึงวันเกิดวันที่ 11 สิงหาคม 2566 ยังถูกกดดันจากปรากฏการณ์ชะตาอับ ทำอะไรได้ครึ่งเสียครึ่ง ตำราให้สงบจิตใจ และควรระวังสุขภาพที่ต้นมีนาคม 2566 เป็นต้นไป สู้แล้วจะออกมาดีมากกว่าร้าย เน้นไปที่หลังวันเกิดได้เฟี้ยวฟ้าวยาวไปเป็นปี มาต่อกันที่แพทองธารชินวัตร ติดตามและย้อนรอยดวงชะตามาไม่นาน มีวันเกิดที่แน่นอนจึงจะคาดเคลื่อนได้มาก แต่เมื่อดูคร่าวๆแล้วเกณฑ์ชะตาจรปีใหม่ผันผวน และขานกันมากทางด้านบวกและลบ โดยด้านบวกคงไม่แตกต่างจากโผ คือตั้งแต่กลางเมษายนปี 2566 ถึงวันคล้ายวันเกิดวันที่ 21 สิงหาคม 2566 ความนิยมชื่นชม หนุนดวงชะตามากโข แต่ยังถูกกดดันจากปรากฏการณ์ได้ครึ่งเสียครึ่ง อย่างไรก็ตามระหว่างวันเกิดที่ 21 สิงหาคม 2566 ถึง 21 สิงหาคม 2567 เป็นเวลา1 ปีเต็มที่มีเกณฑ์ถ้าเป็นเจ้าได้สถาปนา เป็นคนธรรมดาจะได้เป็นพระยาพานทอง จึงคาดว่าน่าจะมีตำแหน่งทางการเมืองเพียงแต่จะระดับใดเท่านั้น เกณฑ์ชะตาท่านต่อไปคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นปีของการขยายฐาน กลางเมษายนปี 2566 เป็นต้นไป มีตำแหน่งทางการเมือง เพียงแต่จะตำแหน่งใดเท่านั้น คุณพีรพันธ์สารีรัตน์วิภาคดวงชะตาเด่นทางกฎหมายรัฐสภามากกว่าทางบริหาร พรรคประชาธิปัตย์อยู่วาระ7 ปีของการตามหาความฝัน ปฏิวัติใหญ่ทางชีวิตในพรรคความเชื่อ และจากมีนาคม 2566 เป็นต้นไป2 ปีครึ่ง เหนื่อยหนักแน่ แต่ถ้าเป็นคนก็คุ้ม มาถึงเกณฑ์สำคัญที่จะเกิดในเมืองรัตนโกสินทร์ปี 2566 แม่หมอฟองสนานจามรจันทร์คาดว่าจะเป็นอย่างนี้ เรื่องโควิด -19 จางไป เข้าสู่ปีที่2ใน7 ปี ของการตีฝ่าสงครามเศรษฐกิจของโลก เพื่อปฏิวัติใจทางเศรษฐกิจ การทำมาหาได้ระบบภาษี ระบบบำเหน็จบำนาญของเมือง บางจังหวัดสงครามเศรษฐกิจที่ทำการจะละเลย เป็นรบกันด้วยกำลังและอาวุธจริง เกณฑ์นี้เริ่มลาง มาตั้งแต่กรกฎาคมปี 65 คาดผลสรุป กรกฎาคมปี 2572 คนไทยยืนอยู่ข้างกำแพงพระนคร และจะถามตัวเองว่า ฐานะทางเศรษฐกิจของประเทศ มาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ถ้าทำได้ดีกล้าปฏิวัติ เป็นแปลงเรื่องการทำมาหาได้ให้ล้ำสมัย ไทยจะประสบความสำเร็จอย่างล้ำเลิศ สถานะทางเศรษฐกิจดีขึ้น ผิดหูผิดตา ฐานทางเศรษฐกิจทั้งหลาย เช่นตลาดหุ้นเปลี่ยนไป และไทยมีโอกาสหลุดจากประเทศกับดักรายได้ปานกลาง ไปสู่รายได้สูงแบบก้าวกระโดด พื้นฐานทางเศรษฐกิจเปลี่ยน ตลาดหุ้นปรับฐาน แต่หากทำได้ไม่ดี เราจะล้มลุกคลุกคลานทางเศรษฐกิจ ถูกแซงหน้า กลายเป็นล้าหลัง เกิดการขัดแย้งในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ระบบผูกขาดหรือกินรวบ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเพียงแค่มฤตยูแย่หน้าเข้ามาในดินแดนเศรษฐกิจของประเทศไม่กี่เดือน นั่นคือรัฐบาลต้องแก้กฎกระทรวงปลดล็อก ผลิตเหล้าที่กฎเกณฑ์เอื้อรายใหญ่ ไม่เช่นนั้นจะเสียความนิยมทางการเมืองให้พรรคก้าวไกล ก่อนหน้านั้นเจ๊เกียวขยับตัวก่อนใคร หรืออาคเนย์ประกันภัยที่เจอเข้ากับบททดสอบนำร่องอย่างน่าตื่นตาตื่นใจ ความหวังในการปฏิวัติและตีฝ่าสงครามเศรษฐกิจ คือดาวต้นตอของการปฏิวัติทางโหร โดยพื้นฐานดวงชะตาเมืองนั้นเป็นตัวแทนโชคลาภและความสำเร็จของเมือง และขณะที่ดวงชะตาเมืองถือกำเนิดนั้น ดาวตัวนี้ตั้งอยู่ในมุมที่ให้ความเข้มแข็งกับลัคนาเมือง ซึ่งเชื่อได้ว่าในที่สุดผลจะออกมาดีมากกว่าร้าย เพียงแต่ดาวตัวนี้เป็นบาปประเคราะห์ ก่อนจะให้คุณงามความดีต้องให้โทษ หรือทำให้ทุกข์ยากๆก่อน จึงต้องดูกันเป็นช่วงๆในรอบ7 ปีนี้ เกณฑ์ชะตาที่2เข้าสู่ปีที่2ใน7ปีของลางเกิดเมืองหลวงแห่งที่2หรือเมืองขนาดใหญ่ที่ต้องลงทุนมากให้เป็นพื้นฐานสำคัญของประเทศต่อไป ที่เริ่มมีเขาลางมาตั้งแต่ประมาณกรกฎาคมปี 2565 แล้ว โดยเกณฑ์นี้คาดว่า ประมาณกรกฎาคมปี 2572 คงจะได้เห็นหรือเห็นความคืบหน้า ของเมืองหลวงแห่งที่2หรือพื้นที่พัฒนาเสนาใด เช่นโครงการเชื่อมโยงทะเลอันดามันกับอ่าวไทยหรือแลนบริดจ์ หรือไม่อาจจะออกในรูปแบบคลองไทย ที่จะเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์ของประเทศ โดยรอบนี้จะเริ่มเห็นแววตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป ภายในระยะเวลา 2 ปีครึ่ง จะมีการตั้งหน่วยงานหรือโครงสร้างพื้นฐานของประเทศขนาดใหญ่โตมโหฬาร เกณฑ์ชะตาต่อมา ตั้งแต่ต้นปีถึง 1 มีนาคม 2566 วงการดาราคนเด่นดังศิลปินเซเลบทั้งหลาย ยังอยู่ในบรรยากาศของดวงตกทุกใหญ่ จากการพลัดพรากสูญเสีย โดยกลุ่มเซเลบทั้งหลาย ดวงตกมาก็ตั้งแต่ประมาณการ มาถึงของโควิด -19 ที่ต่างจากไปเป็นใบไม้ร่วงแบบผิดปกติ เริ่มตั้งแต่นาคอมไล่เรียงมาเรื่อยๆคล้ายๆเปลี่ยนยุคเปลี่ยนคน ศิลปินแห่งชาติหรือศิลปินใหญ่ ก็พากันจากไป และบรรยากาศนี้ก็จะยังอ้อยอิงอยู่ในเมืองถึง 1 มีนาคมปี 2566 เกณฑ์ชะตาต่อมา ฟืนไฟแก๊สควันระเบิดอย่างอ้อยอิง รอเกิดรวมทั้งราคาพลังงานยังกดดัน เกณฑ์ไฟแก๊สควันระเบิดขนาดใหญ่ในเมืองเกิดมาเป็นระยะระยะ อย่างผิดสังเกตมาตั้งแต่ประมาณมีนาคมปี 2563 เช่นท่อแก๊สปตท.ระเบิดที่บางบ่อสมุทรปราการ หรือไฟไหม้โรงงานมิงตี้เคมิคอนซอยกิ่งแก้ว 21 ล่าสุดที่สัตหีบสถานบันเทิงเมาเทนบีที่ตายไปเฉียด 30 ศพ บรรยากาศนี้ยังจะรอเกิดได้ จนกว่าจะพ้น 1 มีนาคมปี 2566 แต่ก็อีกนั่นแหละค่ะ เมืองจะเจอภัยแบบใหม่มาแทนที่อาจจะหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ เกณฑ์ชะตาต่อมา การหลอกลวงต้มตุ๋นขนาดใหญ่และดราม่า อวิชชาต่างๆยังโผล่ให้เห็นเต็มเมือง พร้อมทั้งการขึ้นสูงกระแสสูงของกัญชาและพืชกระท่อม ยาเสพติดล่าสุด ก็มีการแก้กฎกระทรวงปลดล็อกผลิตเหล้า รวมทั้งการกลับมาของหวยบนดิน เกณฑ์นี้เริ่มตั้งแต่ประมาณเมษายนปี 65 ที่เกิดเรื่องใหญ่ ตั้งแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์อาละวาดรบกวนคนในเมืองใครดวงตกก็เป็นเหยื่อ และแม้คนในเมืองจะเริ่มคุ้นๆกับปรากฏการณ์นี้ แต่ก็มีคนหลงกลสูญเงินระดับร้อยล้าน รวมทั้งประเด็นของ Forex 3D ที่แทบไม่น่าเชื่อ ว่าจะมีใครหลงเชื่อเกี่ยวกัน คนวงการบันเทิงเข้าไปหลายคน หรือกรณีการบุกจับปาร์ตี้นักท่องเที่ยวชาวจีน ย่านยานนาวา พบสิ่งผิดกฎหมายเพียบ ต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินวุ่นวาย สำคัญคือการขึ้นสู่กระแสสูงปลูกกัญชาพืชกระท่อมกันเต็มเมือง เพราะปลดล็อกกัญชาพืชกระท่อม ออกจากยาเสพติด เพื่อใช้ด้านสุขภาพเศรษฐกิจ แม้จะไม่มุ่งหมายเพื่อสันทนาการ แต่อาการคุมกันไม่อยู่ ก็เริ่มมีให้เห็น เป็นที่วิตกกังวลโดยทั่วไป ว่าจะเลยเถิดไปไกล ล่าสุดเรื่องเล่าที่รัฐบาล ได้แก้กฎกระทรวงจากเดิมที่ตึงมากๆ เหมือนกีดกันรายย่อย ออกจากตลาดก็ยืดหยุ่นมากขึ้น ซึ่งก็ต้องรอดูว่าจะมีกฎระเบียบอะไรออกมากีดกันรายอื่นอีกหรือไม่ ส่วนหวยบนดินนั้น คาดว่าจะเปิดซื้อขายได้ ก่อน 18 ตุลาคมปี 66 แต่หลังจาก 18 ตุลาคมปี 66 ถึงสิ้นปี กิจกรรมเทาๆทั้งหลายคงระวังตัว เหนียมๆและมุดลงซ่อมสุมใต้ดิน ไม่ค่อยประเจิดประเจ้อ ขึ้นอยู่กับฝีมือเจ้าหน้าที่ จะหาหนทางเปิดออกมาได้หรือไม่